อ่าสวัสดีครับ สวัสดีสมาชิกทุกทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชม ช่อง YouTube แอดทอน นักคำนวณอยู่ในขณะนี้ทั้งสมาชิกเก่าสมาชิกใหม่นะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับผมจะพาสมาชิกนะครับมาคำนวณสูตรใหม่สูตรหลักหน่วยล่างระยะสั้น สูตรใหม่สูตรหลักหน่วยล่างระยะสั้นนะลงให้งวดแรกเป็นสูตรระยะสั้นเข้ามาห้างวดรวด นะครับถ้าย้อนขึ้นไปอีกไม่เข้านะครับเริ่มเข้าตั้งแต่งวดที่ออกสองแปดลงมานะครับหลักหน่วยล่าง ตัวเดียวระยะสั้นในคลิปนี้แล้วก็มาต่อกันกับสูตรอ่ะหลักหน่วยล่างแบบสองตัว เดินดีนะครับ ย้อนได้ดูหกงวดสำหรับสูตรนี้ นะครับอันนี้หลักหน่วยล่างเดินดีนะครับ สูตร นะครับแบบสองตัวนะครับสูตรแบบสองตัว นะครับมาหนึ่งตัวอันนี้ก็คือสูตรอันนี้ผลออกนะครับ อ่ะก็เดี๋ยวช่วงท้ายเทียบชนให้สองสูตรแบบนี้มันชนกันตัวเดียวนะครับสมาชิกนะหน่วยล่างงวดนี้ อ่าก็เดี๋ยวดูให้มันจบเดี๋ยวผมมีวิธีทำให้ช่วงท้ายๆอ่ะก่อนที่จะเข้าไปดูสูตรกันยังไงผมก็ขอฝากช่องผมไว้ด้วยกันแล้วกันช่องแค่ถอนนักคำนวณ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยกันแล้วกันนะครับ อ่ะใครที่อยากเข้ากลุ่มไลน์นะครับเข้ากลุ่มไลน์เข้าฟรีๆนะครับพิมพ์ตัวแอดตามหน้าก่อนเด้อ แอท ที อาร์ เก้าเก้าห้าครับ เข้ากลุ่มไลน์นะครับเข้าฟรีๆนะครับพิมพ์ตัวแอดนำหน้าก่อนฮะ แอท ที อาร์ เก้าเก้าห้า ก็จะมีสรุปทั้งฮานอยไทยลาวให้สมาชิกได้รับชมในกลุ่มไลน์ฝากด้วยกันแล้วกันกลุ่มไลน์ฮะพิมพ์ตัวแอดนำหน้าก่อน แอท ที อาร์ เก้าเก้าห้า นะครับ มาฟังคำเตือนทางช่องกันก่อน คำเตือนฮะ ทางช่องเป็นเพียงเพียงสื่อแนะนำแนวทางในการเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะฮะไม่สนับสนุนการพนันหรือสิ่งผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้น ทุกๆข้อมูลให้ไว้เพื่อเป็นแนวทางโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับทุกๆข้อมูลให้ไว้เพื่อเป็นแนวทางเด้อสมาชิกเด้อพิจารณาวิเคราะห์ด้วยตัวของท่านเองนะครับ อ่ะมาดูฮะสูตรหลักหน่วยล่างเดินดี นะครับ เป็นสูตรแบบสองตัวมาหนึ่งตัวลงให้งวดนี้เป็นงวดแรกนะพิจารณาเอาถ้าชอบไม่ชอบมองผ่าน งวดแรกสูตรได้สามกับหกผลออกสี่หก หก ก็มาที่หลักหน่วยล่าง นะถูกเป็นงวดที่หนึ่ง งวดที่สองหลักหน่วยล่าง ได้ห้ากับแปดผลออกสองแปด แปด ก็มาที่หลักหน่วยล่างนะถูกเป็นงวดที่สอง หน่วยล่างแบบสองตัว งวดที่สาม หลักหน่วยล่าง ได้สี่กับเจ็ดผลออกเก้าสี่สี่ นะครับ ก็มาที่ หลักหน่วยล่างถูกเป็นงวดที่สาม งวดที่สี่นะสูตรเลขเจ็ดกับศูนย์ผลออกสามเจ็ด เอางวดต่อมาฮะงวดที่ห้านะครับสูตรหกกับเก้าดอกห้าเก้า เก้า งวดที่งวดนี้งวดที่หนึ่งสองสามสี่งวดที่ห้าได้เลขเก้า ที่หลักหน่วยล่างมาที่เลขเก้า สองตัว มาหนึ่งตัว งวดที่ผ่านมาสูตรนี้ลงให้เป็นงวดแรกเด้อ นะงวดที่ผ่านมาสูตรได้ศูนย์กับสามพดอกศูนย์ศูนย์ ศูนย์นะก็มาที่หลักหน่วยล่างถูกเป็นงวดที่ หกนะตัวงวดที่หก <coughs> หน่วยล่าง สองตัวมาหนึ่งตัวอ่ะ งวดที่จะถึงนี้ได้เลขตัวไหนนี่ครับวิธีทำตามนี้เลยครับ <coughs> นำหลักแสนหนึ่งครั้ง บวกร้อยบนหนึ่งครั้ง บวกหน่วยล่างหนึ่งครั้ง บวกสิบสามตัวหน้าครั้งที่หนึ่งหนึ่งครั้ง บวกหน่วยสามตัวหน้าครั้งที่สอง อีกหนึ่งครั้ง บวกร้อยสามตัวท้ายครั้งที่สองอีกหนึ่งครั้ง บวกกันได้เท่าไหร่บวกหกคงที่เอาบวกกันดูสี่เก้าลงท้ายเลขสามสามศูนย์ก็ได้สามสามบวกสี่ ลงท้ายเลขเจ็ด นะ เจ็ด เจ็ดบวกหนึ่งได้แปดแปดบวกสี่ ลงท้ายด้วยเลขสอง นะ สองบวกหก คงที่นะครับลงท้ายเลขแปดตำแหน่งแรกแปดบวกเพิ่มไปสามได้เลขหนึ่งอ่ะงวดนี้ หน่วยล่างสองตัวมาหนึ่งตัวได้แปดกับหนึ่งนะใครชอบแปดกับหนึ่งก็พิจารณาเอาใครไม่ชอบมองผ่านนะ ส่วนชุดสรุป ผมก็ใช้จริงนะเดี๋ยวไปสรุปให้พรุ่งนี้มะรืนนี้ล่างนะครับ <coughs> แปด กับหนึ่ง นะครับสองตัวมาหนึ่งตัว งวดประจำวันที่ หนึ่ง หนึ่งทับ สิบเอ็ดทับหกเจ็ดนะครับ <coughs> อ่า แปดกับหนึ่งนะครับเดี๋ยวมาเทียบชนกับสูตร ที่สองในคลิปนี้นะครับก็คือสูตรหลัก หน่วย ล่าง นะครับ ตัวเดียว นะครับหลักหน่วยล่างตัวเดียวระยะสั้น นะครับ ก็ลงให้จริงเป็นงวดแรกนะครับเป็นสูตรใหม่ ลงให้งวดแรก นะครับ หน่วยล่างงวดแรกงวดแรกงวดแรกนะ เอ๊ะมันยังไงวะ มันเหมือนไม่ชัดโอ้กล้องนี่มันจะไงวะ เออ <laughs> ชัดไหม อันนี้ผมตาฝางว่าว่ามันไม่ชัดนะ เอาวันแรกครับสูตรได้เลขแปดพนอกสองแปด แปดนะครับมาที่หลักหน่วยล่าง ถูกเป็นงวดที่หนึ่ง งวดที่สองฮะ หลักหน่วยล่างได้เลขสี่ครับพนอกเก้าสี่ สี่ มาที่หลักหน่วยล่างถูกเป็นงวดที่สอง งวด ผมว่ามันไม่ชัดจริงๆเลยเนี่ย เป็นเบอร์เบอร์ มันเป็นเบอร์เบอร์ อ่ะงวดต่อมาฮะ สูตรได้เลขเจ็ดฮะพอดอกสามเจ็ดนะครับ เจ็ด มาที่หลักหน่วยล่าง งวดต่อมาฮะสูตรได้เลขเก้าครับพอดอกห้าเก้า เก้าก็มาที่หลักหน่วยล่าง ถูกเป็นงวดที่สี่ เราได้ดูห้างวด นะครับ เป็นสูตรใหม่ระยะสั้นลงให้งวดแรกงวดที่ผ่านมาสูตรได้เลขศูนย์ ไม่ดราม่านะครับสมาชิกนะเพราะว่าผมบอกอยู่ตรงนี้ ในคลิปนี้พูดอยู่ ซ้ำๆอยู่นี้ นะคนสมาชิกไม่ทราบว่างวดที่ผ่านมาไม่มีหรอก อ่าหน่วยล่าง ไม่เห็นเลขศูนย์เนี่ยไม่มี ใช่ครับมันไม่มีเพราะผมบอกอยู่นี้ผมทำสูตรเป็นงวดแรก ผมพูดกันสมาชิกบางท่านนะครับดูคลิปไม่จบ นะครับแล้วไม่ฟังเวลาผมอธิบาย นะครับว่าสูตรมันเป็นสูตรใหม่ลงให้งวดแรก ฉะนั้นก็พิจารณาเอาเองนะครับถ้าท่านไม่ชอบ ไม่ต้องดูฮะนะครับก็แค่นั้นเองนะครับอ่ะงวดที่ จะ <coughs> ถึงนี้ได้เลขตัวไหนหน่วยล่างนี่ครับวิธีทำนะครับนำหลักแสนหนึ่งครั้ง บวกสิบล่างหนึ่งครั้งบวกหน่วยล่างหนึ่งครั้ง บวกร้อยสามตัวหน้าครั้งที่หนึ่งหนึ่งครั้งบวกสิบสามตัวหน้า ครั้งที่สองหนึ่งครั้งบวกสิบสามตัวท้ายครั้งที่หนึ่งหนึ่งครั้งบวกกันได้เท่าไหร่บวกหนึ่งหกที่ อ่ะบวกกันดูสี่ศูนย์ก็ได้สี่บวกศูนย์นี่ก็ได้สี่สี่บวกหกลงท้ายเลขศูนย์ศูนย์บวกหกก็ลงท้ายเลขหกหกบวกหนึ่งลงท้ายเลขเจ็ด เจ็ดบวกหนึ่งคงที่ลงท้ายเลขแปดอ่ะงวดนี้หน่วยล่าง ตัวเดียวได้เลขแปดฮะใครชอบก็พิจารณาเอานะใครไม่ชอบมองผ่าน ครับแปดฮะ <coughs> สูตรใหม่ลงให้งวดแรก งวดประจำวันที่ นะ งวดประจำวันที่ หนึ่ง ทับสิบเอ็ดทับ หกเจ็ด นะครับอ่ะสองสูตรนี้อันนี้แบบหน่วยล่างสองตัวมาหนึ่งตัวนะครับสองอันนี้สูตรอันนี้พ้นออก สองตัวมาหนึ่งตัวได้แปดกับหนึ่งอันนี้หน่วยล่างตัวเดียวได้เลขแปดฉะนั้นชนกันที่เลขแปด อ่ะทั้งสองสูตรเลย นะครับ รองเลขหนึ่งนะครับอ่ะหน่วยล่างใครชอบแปดจัดไปฮะใครไม่ชอบมองผ่านสูตรใหม่เทียบชนให้สองสูตรสำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับขอบคุณทุกทุกท่านที่ให้การติดตาม นะครับ ขอบคุณครับ